วันนี้จะพาสอนวิธีการสานแหแบบเกี่ยวก้อยนะครับ แบบเกี่ยวก้อยนะครับ จะเร็วกว่าแบบธรรมดานะครับ ดูนะครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับ เชือกเส้นนี้เราจะเอาไว้อย่างนี้นะครับ เกี่ยวก้อยไว้ครับ แล้วปลายจีมนี่ครับ ตักครับ ตักแล้วม้วนอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะทำช้าๆนะครับ แล้วก็มาเกาะกับนี่ครับเกาะเส้นนี้ เห็นไหมครับเนี่ย อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ช้าๆนะครับ slow motion เลยนะครับ แล้วสอดขึ้นมาครับ สอดขึ้นมาขยับกล้องออกหน่อยครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ไอเชือกเหยียบที่ก้อยไว้อย่างนี้ เมื่อกี้ดึงมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูข้างล่างนะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ นี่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 ดูนี่ครับ เวลาเราจะดึงนะครับ เรากระตุกนะครับ เราจะปล่อยนิ้วก้อยออกตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะกระตุกเส้นนี้นะครับ เราก็จะกระตุกมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูข้างหลังนะ เวลาปล่อยนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยแล้วครับ ปล่อยนิ้วก้อยออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆลูด ค่อยๆดึงนะครับ แล้วก็กระตุกครับ ตึ๊บ กลายเป็นเงื่อนแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ย กล้องไม่ขยับตามเลยนะครับ มันจะเป็นเงื่อนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเงื่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่นะครับ เกี่ยวนะครับ ช้าๆเลยนะครับ เกี่ยว แล้วก็สอดข้างล่างนี้ครับ แล้วก็เอาขยับออกมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ตักนี้ครับ แล้วก็ให้มันลอดไปครับอย่างนี้ปึ๊บ สอดขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงมาครับปึ๊บ เกี่ยวก้อยอยู่ข้างล่างนะครับ ยังเกี่ยวอยู่นะครับ เราจะดึงก็ปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วปึ๊บ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะอันนี้จะเร็วขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ทำแบบเร็วให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะสอนขึ้นแขด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถึงตาแขพอดีนะครับ ง่ายครับ เร็วครับ เราทำง่ายๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจครับ อันนี้ได้มัน <laughs> งอดหน่อยนะครับง่ายได้มันหงิกครับ มันก็จะช้าหน่อย นี่ถึงตาแขแล้วครับ แขจะมีสองเส้นเงี้ยมันจะมีติ่งเดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยว อันนี้คือนั่นไปแล้วเดี๋ยว จะทำให้ดูนะครับ ตอนขึ้นแขนะครับ อันนี้ เราตักธรรมดาแบบเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราจะเอาแขนะครับ เราแข เราจะตักเส้นเดิมนะครับเราจะตักช่องเดิม คือถอยมานะครับ เราจะทำแขตานี้นะครับแล้วก็ คล้องมาแค่นี้นะครับแล้วก็ตัก ตาเดิมนะครับเรายังไม่ต้องตักตาใหม่นะนี่นะครับเราตักตาเดิมนี้ฟรีหนึ่งรอบครับ ตักมา ตอนนี้จะเป็นเงื่อนตักสองครั้งเพราะว่ามันเกี่ยวไม่ได้ครับเกี่ยวก้อยไม่ได้เพราะมันเป็น ตาแข ตักสองครั้งก็ตัก รอบนี้ แล้วก็ตักกลาง แล้วก็ดึงนี่มันจะยังอยู่อย่างนี้นะครับถ้าเรายังไม่ดึงครับเป็น เงื่อนนะครับ แล้วก็ดึงตึ๊บ เรียบร้อยครับ มันจะเป็นแขนะครับเดี๋ยวจะเอาออกให้ดูครับ แขที่เราทำเมื่อกี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันจะมี ติ่งมาอย่างนี้ครับเอาไว้ ใส่รอบต่อไปมันจะเป็นแขเพิ่มตาครับ สานต่อนะครับ เดี๋ยวออกให้ดู เกี่ยวก้อยต่อนะครับช้าๆครับ เอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เอาเหน็บไว้อย่างเงี้ยเอา นิ้วก้อยคีบไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ ปลายจีมเนี่ยครับ ตักแล้วก็ม้วนวนอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาตักตาต่อไปครับ จึ๊บก็เลาะอย่างเงี้ยครับต้องให้มันผ่านช่องนี้นะครับ ก็ขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเกี่ยวไว้เวลาปล่อยก็ปล่อยอย่างนี้แล้วก็ ตึ๊บดึงเลยครับ อันนี้ดึงแรงมากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นด้ายสี่มันจะขาดนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ปึ๊บ ตึ๊บ นะครับ งงไหมครับไม่น่าจะงงนะครับอันนี้ง่ายนะครับเข้าใจง่ายๆ ขยับมาทางนี้กัน นะครับ เอาขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเกี่ยวเหน็บ แล้วก็ ตัก แล้วก็ตักแล้วก็ลอดตึ๊บ ปล่อย ปั๊บกระตุกปุ๊บ เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูช้าๆนะครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ